แฟนละครลงความเห็น นักแสดงพรหมลิขิตที่น่าสงสารที่สุด แม้กระแสตอบรับจะดีเรตติ้งปังได้เลข 7-8 ตลอด แต่ก็โดนคนดูด่าฉ่ำเลยล่ะค่ะสำหรับละครพีเรียดแห่งปีอย่างพรหมลิขิตทางช่อง 3 พอคนดูออกมาบ่นเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเนื้อเรื่องยืดเยื้อและออกทะเลไปไกลมาก และสิ่งเดียวที่ยังทำให้ดูอยู่ก็คือพระนาง อย่างโป๊ปธนวรรธน์และเบลล่ารานี นอกจากนี้ชาวเน็ตยังลงความเห็นเลยว่า นักแสดงที่น่าสงสารที่สุดในเรื่องนี้ก็คือพี่โป๊ปเพราะเป็นบทที่โดนด่าเยอะมาก เอาเป็นว่าจะว่ายังไงบ้างนั้นไปอ่านกันเลยดีกว่า ทนดูพรหมลิขิตต่อไปไม่ได้เลยว่ะ สงสารพี่โป๊ป เล่นดีมาก ทุ่มเทสุดๆ แทนที่จะได้ฝากผลงานให้เป็นที่กล่าวถึง ให้คนหลงรักเหมือนพี่หมื่น ต้องกลายมาเป็นพระเอกที่คนสาปเยอะสุดๆ เพราะบทมันบง มันแย่ หาทางไปให้พระเอกไม่ได้เลย จนอยากให้ตัดจบที่พุดตานเป็นเมียขุนหลวงแล้วตาริศออกบวชไปซะ ดันอีกคนแต่เหยียบอีกคน ขุนหลวงได้รับการแซ่ซ้องในขณะที่พระเอกถูกด่าเละเทะ ทีมงานเอาสมองไปทิ้งขยะหมดแล้วหรือไง คิดพล็อตเรื่องได้ทุเรศมาก บิดบทประพันธ์ไปหมด จากพระเอกสดใสฉลาด ทันคน กลายเป็นขี้ขลาดไม่สู้คน ฝากชีวิตไว้กับโชคชะตา สงสารพี่โป๊ปที่ต้องมาแปดเปื้อนกับความทุเรศนี้ แฮชแท็กพรหมลิขิต EP 25 สงสารพี่โป๊ปสุดๆ บทผู้ชายทั้งเรื่องส่งหมด แต่เขียนบทพระเอกให้ดูด้อยอยู่คนเดียว อย่าทำแบบนี้อีกนะ ถ้าจะให้ใครเด่นเอาคนนั้นมาเป็นพระเอกเลย เสียเวลาพี่โป๊ปจริงๆ แฮชแท็กพรหมลิขิต EP 25 สงสารพี่โป๊ปจริงๆ 3 ตัวละครเล่นออกมาดีมากเลยนะ แต่บททำร้ายพี่โป๊ปมาก ถึงจะด่าบทแต่ชื่นชมฝีมือการแสดงของพี่โป๊ปนะ ทำได้ดีมาก แล้วทุ่มเทสุดๆ อยากให้กำลังใจ อยากให้รู้ว่าคนด่าบทแต่ไม่ได้ด่าฝีมือการแสดงเลยนะ แฮชแท็กพรหมลิขิต EP 25 งานนี้แฟนๆ ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าสงสารพี่โป๊ป พอเล่นดีมาก และทุ่มเทสุดๆ แต่ก็ต้องมาโดนด่าเพราะว่าบทมันไม่ได้ และไม่ส่งให้เป็นพระเอกนั่นเองล่ะค่ะ